ที่คุณยังทำเหมือนไม่ยอมยกโทษให้กับใคร
ผมไม่จำเป็นต้องยกโทษ ให้กับคนไม่สำนึกผิดจริงๆ
คุณหมายความว่ายังไง
ก็ดูคุณทำสิ ทำมาเล่นบทโศกให้ผมเห็นเพื่อเรียกคะแนนความสงสาร แต่พอไม่กี่วัน กลับทำหน้าระรื่นจัดงานมั่นกับผู้ชาย อย่างเงี้ยเหรอ คนสำนึกผิดจริงๆ
งั้นแสดงว่าเราสองคนก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะคะ คุณเองก็ยอมทิ้งคุณนนท์ไว้เบื้องหลัง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณกุสุมาเหมือนกันน่ะ รับโทรศัพท์เธอสิคะ เธอคงโทรมาแล้วล่ะ เธออาจจะหาชุดที่ถูกใจเธอได้แล้วมั้งคะ
ผมกับสุไม่ได้เป็นอะไรกัน